ซอสบูโกกิตราเอโร่นะคะ อร่อยเข้มข้นแบบต้นตำรับดั้งเดิมเลยนะคะ ซี่โครงหมูบูโกกิกระทะร้อนของเราค่ะ อย่าลืมไปลองทำทานดูนะคะ ง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ 안녕하세요 วันนี้เชฟกลั่นจะพามาทำซี่โครงหมูบูโกกิค่ะทำง่ายอร่อยใครทำก็ได้ไปทำกันค่ะ สำหรับเมนูซี่โครงหมูบูโกกิวันนี้นะคะ ก็ทำได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยค่ะเริ่มแรกนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็จะใส่ซี่โครงหมูลงไปนะคะ เราก็จะทอดซี่โครงให้ขึ้นสีนะคะ ซึ่งวัตถุดิบหลักที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็คือซอสบูโกกิตราเอโร่นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นซอสผัดเกาหลีสำเร็จรูปนะคะ ซึ่งมีรสชาติอร่อยเข้มข้นแบบต้นตำรับดั้งเดิมเลยนะคะ แค่เทลงไปก็คืออร่อยเลยค่ะ จากนั้นนะคะตามด้วยเครื่องปรุงอื่นๆเลยค่ะ พริกไทยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำ 750 ml ค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำก็เดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่หอมหัวใหญ่ลงไปนะคะ เราก็จะหรี่ไฟค่ะ ให้เป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วก็จะเคี่ยวไปจนกระทั่งงวด แล้วก็ซี่โครงเปื่อย ซึ่งก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะมาเริ่มจัดจานกันเลยนะคะ ตามด้วยชีสนะคะ ซึ่งเราใช้มอสซาเรลล่าชีสนะคะ แต่งหน้าด้วยต้นหอมซอยนะคะ แล้วก็งาขาวคั่วค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซี่โครงหมูบูโกกิกระทะร้อนของเราค่ะ อย่าลืมไปลองทำทานดูนะคะ ง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ